ทางนั้นเพิ่นก็ไถรถไถเนาะเร่งบึมบั่มบึมบั่มอยู่เพิ่นย่านบ่ทัน ลำนี่แหละไถไว้แน่น้อยนึง วัยรุ่นจำไถนากันเนาะก็สิไว้แน่เด้อป้าลุงว่าเอามากินหญ้ากินตองอยู่ทงไร่ทงหญ้าเพิ่นก็เล็มหญ้ากอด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 อยู่เนาะ
เอาเลย
เพราะว่าผูกไว้ในบ้านมันบ่มีหญ้างัวเล็มสาวพรก็เลย เอามาเล็มอยู่ทางริมทงหน้านี่แหละให้เพิ่นกินจังได๋จังน้อยก็จังได้เอาเข้ากันเนาะ เออเด้อ เพิ่นก็เล็มกินหญ้าคักไรป้าลุงเอ้ยผู้กอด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 หนึ่งเพิ่นก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สบายดีแล้ว
YouTube ของสาวพรบ้านเฮาอีกแล้วมื้อนี้สาวพรบ้านเฮาก็อยู่ตรงไร่ตรงนาคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวพรก็เอางัวออกมากินหญ้าอยู่ตรงนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง กลับภาพมาทางลูกชายแฝดน้อยของสาวพรก็อยู่เถียงให้เถียงนาเนาะกับสบายดีป้าลุงในโตโตตาตาเอ้ย
สบายดี
โดยมื้อนี้เฮาออกมายังลูก
มาตรงตรงนา
มาทงนา อ๋อเว้าเสียงแข็งแท้มาทงนาเพิ่นว่าเนาะเฮาออกมาเอางัวทึกกินหญ้าอยู่ทงนา ค่ะป้าลุงเอ้ยค่ะ
มาดิเอ้ย
โดยมาทางงัวสาวพรกับพี่ไรเนาะเอางัวออกมากินหญ้ากินตองอยู่ทงไร่ทงหญ้าเพิ่นก็เล็มหญ้ากอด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 อยู่เนาะ เพราะว่าผูกไว้ในบ้านมันบ่มีหญ้างัวเล็มสาวพรก็เลย เอามาเล็มอยู่ทางริมทงนานี่แหละให้เพิ่นกินจังได๋จังน้อยก็จังได้เอาเข้ากันเนาะ เออเด้อ เพิ่นก็เล็มกินหญ้าคักไรป้าลุงเอ้ยผู้กอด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 หนึ่งเพิ่นก็ มาทางนี้ก็เพิ่นไถให้ไถนาเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ลงมือไถให้ไถนาเด้อป้าลุงเอ้ยค่ะ ไถลำนาพร้อมแดดๆเด้อเนาะมื้อนี้ก็ มีแหลดแน่มีบดแน่มื้อนี้กันเนาะ ลำหน้าให้มักใหญ่ๆหนึ่งมื้อนี้เนาะเพิ่นลงมือไถแต่เช้าๆเลยว่าเช้าก็บ่เช้าปานใดดอกเนาะประมาณแปดเก้าโมงแดดนี่แหละ เพื่อเพิ่นจะได้ลำก็มีดอกบองสิบโมงหรือว่าสิบเอ็ดโมงเพราะว่าหน้าให้บักใหญ่ๆผู้ใด เพิ่นกำลังไถ ไถแล้วบัดเพื่อสิคาดเนาะผู้เดียวคาดได้บัด ไถแล้วบัดชอบไถข้างหน้าก็ได้จังมาคาดมาหยังเนาะ เออเด้อ สาวพรก็บ่ได้ไปซะอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่านี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางนั้นก็เพิ่นลกก้ายุบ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 อยู่เนาะสิไปถามเพิ่นก่อน อันนี้ก็เป็นไร่นาที่เพิ่นลำไปแล้วค่ะ โอ้ครัวก็กินหญ้ากินตองน้ำไร่นาอยู่เนาะ เล่มหญ้าเล่มหญ้าน้ำคันไร่คันนา เพราะว่าเพิ่นสิไถลำเพิ่นก็เอางัวเอาควายมากินก่อนเพิ่นว่า ให้มันแปลนไปนำ เพราะว่าหญ้ามันก็รกเกินเดี๋ยวนี้ ทางนี้ก็มัดก้าสับลาบอยู่ป้าเตะ ลกเปื้ออยู่ มื้อนี้มีสองคนเด้อสามคนกับหลานเพิ่นมื้อนี้เนาะ เมื่อวานนี่สามยายมามื้อนี้สองคนมื้อนี้ คือเก่าอะไรสองยายที่เก่าที่เดิมนี่แหละ สบายดีบ่สุขุสุขคนเด้อ โดย พากันโลก้าคือเก่าเนาะมื้อนี้
เรา
ไก่สิเบิดเด้เด้นี่สิเบิดตาเลยนี่ อ้าตะ
แล้ว
พากันสู่ซนกับชีวิตขนาดแต่ละมื้อ โลก้ารับจ้าง โอ้ เมื่อยบ่ เมื่อยกะเศร้าเมื่อยอยู่เด้อยายเด้อ <laughs> เศร้าเมื่อยได้กะจังพากันลกไม้ จังหน่อยไปล้มค่าให้หน้าได้นี่เนาะพากันหม่ำก็แต่เศร้าผู้หม่ำอยากให้มันเบิดนี่แหละ
แล้วว่าไปบ่เป็นโน่น
บ่ได้กินข้าวบ่
เขาเขาว่า
<laughs> ว่านี่ว่าแห้งแหละชับเนาะ <laughs> ว่าแล้วเฮากาตากแดดเมื่อยก็เมื่อย
อ่อนละแง่อยู่กินข้าวแล้วยังบ่มีแห้ง
โดย
ไอ้
อดเอาจักหน่อยก็เบิดแดดนี่เบิดนี่แต่ก็ย่าบ่หรือว่าไปทางไหนต่อ
ไปไปไปลุกด้วยกันเบิดบ่
เออ พากันมาโลกให้มันเบิดให้เพิ่นนี่แหละเนาะยังไงเดียวหนึ่งเพิ่นกันเนาะยังหน้าสองให้หนึ่งเพิ่นกะ โลการับจ้างคือเก่าคือเดิมนี่แหละ สองยายเพิ่น
เป็นบาทอันนี้แม่
พอได้เงินซื้อกินกระเพาะกระแพเพิ่นว่ะ แต่ละมื้อแต่ละวัน <laughs> เมตู้น้องน้ำกับเมตู้บง
ถูกจักยากเลยรับจ้างกินที่เลย
นี่ทางข้าวสายเพิ่นก็มาลกซอยเมตู้มื้อนี้กันเนาะ แล้วมีหลานมาลกซอยมื้อวานนี่หลานนะบ่มาน้ำมื้อวานนี่ ทางสองแฝดน้อยก็พากันจมบางมาบ้างแกงน้ำใส่อันให้หน้าอยู่เนาะ
ไป
มื้อนี้ก็สิไข่กว่ามื้อวานนี่เนาะเพราะว่ามื้อวานนี่แหลดจัดขนาดมื้อนี้ยังว่ามีหวาดบดหวาดแหลดในได้มื้อนี้นะ โอ้ มื้อนี้ก็คึมๆผ้าคึมฝนอยู่บดแน่แหลดแน่มื้อนี้ก็ไข่กว่ามื้อวานนี่เนาะ มื้อวานนี่ป้า ดพี่น้องเอ้ย แหลดจนว่าหูรับตับใหม่รอมื้อวานนี่ พอดึกขนาด ป้าด พากันลกใช่บุบบับบุมบั่มอยู่เพิ่นว่าลกเบิดอันนี้ก็ย่าแหละเพิ่นว่า ทางนั้นก็ไทยให้ไทยหน้าบุบบับบุบบับอยู่เนาะผู้ลกก็ลกผู้ไทยก็ไทย ทางนั้นเพิ่นก็ไทยรถไทยเนาะเร่งบุมบับบุมบั่มอยู่เพิ่นย่านบ่ทัน ลำนี่แหละเพราะว่าพวกเพิ่นลูกก้าได้หลายเลยผู้เดียวเฮ็ดย่านบ่ทันเพิ่น เอ้ยไถไว้แน่น้อยนึง วัยรุ่นจำไถนากันเนาะก็สิไว้แน่เด้อป้าลุงเอ้ยจ้ะ อย่าลงเด้ออย่าลงเด้อ ทั้งสองแขนน้อยเพิ่นก็อยากลงน้ำเลย บ่ลงแล้วลูกแล้วบ่ลงแล้วพลอยตู้ได้ตู้ให้นะฮะป้าป้าป้าเฮ้ย บ่บ่เอาก็ยาลูกไอ้น้ำตะกร้าเลยอุ้ยมันคันกระตนกระโต บ่ผมเอาไหมผู้ป้าป้าไม่เอาให้ไหมป้า อ้าตะ นี่ก็ ควายเนาะเพิ่นกินหญ้าอิ่มเพิ่นก็นอนเมฆน้ำอยู่ ควายตู้ของเพิ่นนี่แหละเพิ่นเอาลงมากินหญ้ากินตอกน้ำไห้หน้าเพิ่น สาวพอดทายกันยังบ่ทันได้แล้วมามาบัดนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วจ้ะ เสียงรถไถบึมบั่มบึมบั่มอยู่แต่ก็สิบ่ได้ยินปานใดเด้อป้าลุงเอ้ยเพราะว่ามันนั่นเสียงรถมีแต่เสียงรถไถเนาะ เพิ่นก็ลำแล้วไปแล้วอย่างเดียวนะสองไห้นี่แหละเนาะกับตะกร้าไห้หนึง บ่เกินอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นก็แล้วแล้วเนาะ ทางสาวพรก็ สิพาสองแปดน้อยเข้าในบ้านก่อนบัดนี้เนาะ พาเพิ่นออกมาหึงแล้วจะเอางัวเอาหยังมากินหญ้าอยู่ตรงไร่ตรงนาที่ใดเนาะ ยิงปืนถิ่มปืนเด้อนี่กะ ป้าลูกป้าขึ้นเทียงพูป้า เอ้าเฮ้ยอย่ายุ่งมันมันฮักไอ้หาลูก กลับภาพกลับมาทางนี้ก็จะเป็นเครื่องปลูกเครื่องพังของเพิ่นเนาะป้าเพิ่นปลูกใช้เฮือนหนึ่งเนาะนี่ ขึ้นเต็มเฮือนหนึ่งเขียวจุโก้อยู่เนาะเครื่องปลูกเพิ่นจะเป็นหมักบวบหมักอื้อหมักหยังอะไรเนาะเพิ่นปลูกไว้ใช้แกงหน่อไม้หน่อมันเนาะ โดยคลิปนี้ก็ถือว่ายาวพอสมควรเนาะสาวพรก็สิไลขอโตวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อป้าลุงเอ้ยฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามและเป็นกำลังใจให้สาวพรในเด้อเพื่อให้สาวพรได้ทำคลิปลงต่อไปสบายดีและสวัสดีพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ